นี่คือ Mister Messenger Talk Podcast บอกเล่าเทรนด์การลงทุนที่คุณต้องรู้ ภาษีทรัมป์ ผู้นำสิงคโปร์บอกว่านี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของโลกหลังจากนี้ ในขณะที่ผู้นำไทยบอกไม่ต้องห่วง ใครถูกกันแน่วันนี้มาวิเคราะห์กันนะครับ อย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าทรัมป์เพิ่งตั้งกำแพงภาษี Reciprocal Tariff หรือว่าภาษีตอบโต้ ซึ่งถือว่าเป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกในรอบร้อยปีที่ผ่านมา เราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง ผมไปเจอคำสัมภาษณ์นะครับของคุณลีเซียนลุง ซึ่งเป็น Senior Minister หรือเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีของสิงคโปร์เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้ ก่อนที่จะมีสงครามการค้าเริ่มขึ้นตั้งแต่เดือนมีนา แล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วสิงคโปร์เนี่ยพูดอะไรไว้นะรวมถึงผู้นำเขาพูดอะไรไว้ น่าสนใจทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นเราไปย้อนดูคำเตือนตำนานอย่างลีกวนยู คือคุณพ่อของลีเซียนลุงนะครับเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน เขาไปพูดในปี หนึ่งเก้าแปดห้า ตอนนั้นเนี่ย ลีกวนยูได้รับเกียรติในการไปยืนพูดต่อสภาคองเกรสสหรัฐ โดยพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่นนะครับว่าการค้าเสรีคือหัวใจของโลก ถ้าคุณปิดกั้นมัน โลกจะพัง เขายกตัวอย่างอย่างช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ที่ตอนนั้นสหรัฐออกกฎหมาย Smoot Hawley ตั้งกำแพงภาษีสูงปรี๊ดนะครับ หลังจากนั้นผลคืออะไรนะครับ ผลก็คือการค้าพัง เศรษฐกิจพัง ทุกประเทศเนี่ยตอบโต้กันไปมา จนสุดท้ายแล้วก็กลายเป็นสงครามโลกครั้งที่สอง เพราะไม่มีใครยอม จะเห็นไหมครับ จาก Cold War กลายเป็น Hot War แล้วก็คุณลีเซียนลุงกำลังเตือนเรานะ ตอนนั้นนะบอกว่าการตั้งกำแพงภาษีแบบนั้น มันนำไปสู่ unknown factor หรือว่าปัจจัยที่ควบคุมไม่ได้นะครับ ลีกวนยูยังบอกต่อในครั้งนั้นนะครับว่าอย่าคิดว่าการตั้งกำแพงภาษีจะช่วยคุณได้ มันเหมือนยิงตัวเอง เขาเล่าถึงเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นถูกสหรัฐคว่ำบาตรน้ำมัน จนนำไปสู่ว่าญี่ปุ่นจึงจำเป็นต้องแสวงหาความยั่งยืนในการหาทรัพยากรของตัวเอง จึงตัดสินใจบุกเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อแย่งส่วนแบ่งนะครับ เพื่อแบ่งแย่งทรัพยากรธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นยางน้ำมัน จนสุดท้ายกลายเป็นชนวนสงครามในแปซิฟิก คำพูดของเขาในตอนนั้นเนี่ย โอ้โห เป็นที่จดจำนะครับ แล้วก็สภาคองเกรสเนี่ยทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นรีพับลิกันหรือเดโมแครตเนี่ยยืนแล้วก็ตบมือให้กันทั้งสภาเลย มาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาที่ผ่านมานี้นะครับ คุณลีเซียนลุง ซึ่งเป็นอดีตนายกนะ ปัจจุบันก็เป็น Senior Minister ออกมาพูดอีกครั้งในโทนดุดันไม่แพ้กันเลยนะครับ เขาบอกว่า สงครามการค้าครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องภาษี แต่มันคือการแบ่งขั้วโลก เขาเตือนว่าถ้าทุกฝ่ายตีกันไปตีกันมา เศรษฐกิจจะพังยับ และอาจไม่ฟื้นง่ายๆ แม้แต่แคนาดายังขู่ตอบโต้เลย และเราจะเหลืออะไร คำถามคือทำไมลีเซียนลุงถึงยกตัวอย่างแคนาดานะครับ เขาบอกอย่างนี้ครับว่า แคนาดาเป็นมหามิตรนะ เป็นมิตรที่จริงๆแล้วสหรัฐควรจะรักและกอดไว้ให้มากที่สุด เพราะหนึ่งก็คือเป็นคู่ค้าสำคัญ สองก็คือเศรษฐกิจคือประเทศมันอยู่ใกล้กันมากนะครับ การที่สหรัฐหรือตัวคุณทรัมป์เองเนี่ยไปตั้งกำแพงภาษีแคนาดา แคนาดามีทางเลือกไม่มากนะครับ จริงๆก็อาจจะยอมก็ได้ แต่ด้วยเหตุผลทางการเมืองนะมานะ คุณลองคิดดูว่าคุณอยู่ในตำแหน่ง และอยู่ดีๆมีวันหนึ่ง มีประเทศเพื่อนบ้านบอกว่าจะตั้งกำแพงภาษี แล้วคุณบอกยอมทุกอย่างจะไปเจรจาอย่างดีเลย ไม่ตอบโต้ใดๆทั้งสิ้น คะแนนนิยมในแง่ของทางการเมืองอาจจะไม่ค่อยดีนัก ประชาชนอาจจะมองว่า เฮ้ย คุณเป็นลูกน้องเขา เพราะฉะนั้นแคนาดาจึงเลี่ยงไม่ได้นะ ในการที่จะต้องยังขู่ตอบโต้กับสหรัฐ นี่ขนาดนี่คือมิตรของแคนาดาที่สำคัญคนหนึ่งนะ แล้วคนอื่นจะเป็นยังไง คุณก็น่าจะเห็นดีกัน แล้วก็อย่างที่ทราบกันนะครับว่าเมื่อตอนวันศุกร์จีนนั้นก็ประกาศตอบโต้ด้วยการเก็บภาษีในจำนวนอัตราที่พอๆกันเลยนะฮะ แล้วก็จะมีผลในวันที่ สิบ เมษายน คือถัดจากวันที่ภาษีของทรัมป์นั้นมีผลวันที่ เก้า เมษายน แล้วก็เป็นจุดชนวนที่ทำให้ตลาดหุ้นทางฝั่งสหรัฐและยุโรปเนี่ยปรับฐานรุนแรงต่อเนื่องในวันศุกร์ที่ผ่านมา ย้อนกลับไปนะครับ ลีเซียนลุงพูดไว้ประมาณ หก นาทีนะของวันที่ ยี่สิบห้า มีนา แล้วเขาบอกว่าอื้อหือมันเป็นคำพูดที่ส่งผลกระทบแล้วก็เป็นมุมมองที่ต้องรับฟังจริงๆ เขาบอกว่าถ้าคุณเป็นนักเศรษฐศาสตร์คุณจะบอกว่าจีนอย่าตอบโต้เลย เพราะมันทำร้ายตัวเอง แต่ในทางการเมืองมันไม่ใช่แบบนั้น เมื่อสหรัฐตั้งกำแพงภาษีใส่คุณ คุณก็จำเป็นที่จะต้องแสดงจุดยืนกลับ ไม่งั้นก็จะเสียหน้าและอาจจะเสียฐานเสียงและความไว้ใจจากประชาชน ซึ่งนั่นแหละ ลีเซียนลุงพูดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ในขณะที่ นักเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็ให้ความเห็นออกมาส่วนใหญ่บอกว่าจีนไม่น่าจะทำหรอกเพราะจะเจ็บด้วยกันทั้งคู่ แต่สุดท้ายแล้ววันศุกร์จีนก็ทำจริงนะครับ ก็คือตั้งกำแพงภาษีตอบโต้ทันที ลีเซียนลุงยกตัวอย่างนะครับว่าสงครามการค้าครั้งนี้ไม่ใช่แค่เรื่องภาษี แต่รวมไปถึงการจำกัดการส่งออกการลงทุน ทุกอย่างมันจะแตกขั้ว เขาเปรียบไปย้อนกลับไปเหมือนทศวรรษที่ หนึ่งเก้าสามศูนย์ อีกครั้งหนึ่งเลยบอกว่าคนอาจจะลืมไปแล้วว่ามันเร็วเลวร้ายแค่ไหน แต่ว่าผมจำได้ เขายังชี้ว่าสมัยก่อนเราค้าขายกันง่ายๆคุณขายอาหารผมขายรถยนต์แต่ตอนนี้ทุกคนกลัวว่าถ้าคุณหยุดขายให้ผมล่ะหรือถ้าผมต้องเปลี่ยนโรงงานรถยนต์เป็นโรงงานรถถังล่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นจากแนวคิดที่ว่าใครเก่งอะไรขายสิ่งนั้นแล้วทำให้เศรษฐกิจโตขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นทุกคนจะแสวงหาความยืดหยุ่นหรือมั่นคงของในประเทศของตัวเองมันจะใช้เรียกประโยชน์ของความมีประสิทธิภาพของตลาดเสรีไม่ได้เหมือนเดิมและแนวคิดนี้ก็ไม่แน่นอนไม่แน่ใจเลยนะครับเขาบอกว่าไม่แน่ใจเลยว่า พอสหรัฐเดินเกมนี้แนวคิดแบบนี้ของทุกๆประเทศเนี่ยในเรื่องของการ flexibility ยืดหยุ่นและหาความมั่นคงของตัวเองนั้นจะทำให้ฉากทัศน์ของการค้าโลกนั้นเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับคุณลีเซียนลุงทิ้งท้ายว่าเราคงไม่ถึงขั้นไปสงครามนิวเคลียร์หรอกแต่เส้นทางเนี้ยมันอันตราย ทางที่ดีก็คือเราต้องรัดเข็มขัดให้แน่น แล้วหาทางเลี่ยงก่อนที่มันจะสาย อืมคำพูดของเขาทำให้จริงๆแล้วเราทุกคนต้องฉุกคิดจริงๆนะครับว่าทรัมป์เลือกเส้นทางเนี้ยถ้ามันเป็น bluff game ก็คือเป็นเกมการต่อรองจริงๆเขาก็ควรจะรีบถอยในตอนที่ได้ดีลนะแต่ถ้าเขาไม่รีบถอยแล้วมันทำให้มันหย่อนเขาเรียกว่าปลูกเมล็ดความกลัวให้เกิดในใจของผู้นำประเทศอื่นๆเนี่ยแล้วทำให้มีแนวคิดการค้าที่ต่างไปจากเดิมก็ต้องบอกว่าลีเซียนลุงเตือนไว้แล้วนะครับครั้งนี้ มาถึงสถานการณ์ล่าสุดกันบ้างว่าหลังสหรัฐประกาศ tariff รอบใหม่นี้แต่ละประเทศเขาเริ่มขยับยังไงบ้างนะครับก็เมื่อกี้บอกไปแล้วอย่างที่หนึ่งก็คือจีนตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีตาม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัดแร่ rare earth ออกนะครับรวมถึงขึ้นบัญชีดำ ของบริษัทที่ทำธุรกิจในจีนเนี่ยจากสหรัฐเนี่ยต่อเนื่อง สหภาพยุโรปนะครับขู่ตั้งกำแพงภาษีกลับ ในขณะที่แคนาดาญี่ปุ่นแล้วก็สหราชอาณาจักรก็บอกนะบอกว่าไม่เป็นธรรมไม่ยอมนะครับไทยเราเองเนี่ยเจอภาษี สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นายกออกมาบอกวันแรกนะวันที่สามตอนเวลา แปดโมงเช้าที่สนามบินดอนเมืองบอกว่า ไม่น่าห่วงแต่หลายคนก็ยังห่วงอยู่นะครับ ในอาเซียนใครเดินอะไรไปแล้วบ้างนะครับ กัมพูชาขอเร่งเจรจาลดภาษีให้เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แลกกับการชะลอ ขึ้นภาษีเพราะกัมพูชาโดนแรงมากนะครับ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีของมาเลเซียนะครับอันวาอิบราฮิม ก็ให้สัมภาษณ์แล้วบอกว่าเขาได้หารือกับผู้นำของประเทศอินโดนีเซียฟิลิปปินส์บรูไนแล้วก็สิงคโปร์เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ประสานความร่วมมือต่อกันเพื่อไปต่อรองภาษีกับสหรัฐอีกครั้งหนึ่ง พร้อมย้ำว่า มาเลเซียนั้นยังยึดมั่นในหลักการเรื่องความยุติธรรมในการเจรจาการค้า แล้วก็กระทรวงพาณิชย์ของมาเลเนี่ยก็ปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่าจะเก็บภาษีนำเข้าสหรัฐนะเขาก็โต้เลยบอกว่าจะไม่เก็บกับ พอได้ยินข่าวนี้นะอ่านข่าวนี้แล้วก็ผมสงสัยว่านี่มาเลเซียบอกว่าหารือกับ ผู้นำอินโดฟิลิปปินส์บรูไนสิงคโปร์ ทำไมไม่ยกสายหาผู้นำไทยด้วยรวมเราเข้าไปด้วยได้ไหม ไม่แน่ว่าเอ๊ะเพราะนายกบอกว่าไม่น่าห่วง ทางฝั่งมาเลก็เลยอ๋อสงสัยไทยเตรียมรับมือไว้แล้วหรือเปล่าแต่การรวมกลุ่มกันไว้ผมคิดว่าดีกว่านะอันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป อินโดนีเซียนะครับ ส่งทีมไปวอชิงตัน ไปหาตลาดใหม่ ในขณะที่เวียดนามเสนอภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ให้กับสหรัฐ ถ้าสหรัฐยอมถอย ส่วนสิงสิงคโปร์เนี่ยที่คุณ ลีเซียนลุงออกมาให้สัมภาษณ์ถึงขนาดนี้นะจริงๆแล้วสิงคโปร์เนี่ยเจอแค่ภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ ของรอบแรกแต่ภาษีเฉพาะ ของแต่ละประเทศที่เขาไปได้ดุลการค้าจากสหรัฐเนี่ยไม่มี สิงคโปร์ยังเลือกที่จะไม่ตอบโต้นะครับแล้วก็เน้นการเจรจาโดยที่นายกลอเรนซ์วองเนี่ยบอกว่า เขากังวลว่านี่อาจจะเป็นจุดจบของโลกาภิวัตน์โลกถ้าทุกคนเห็นแก่ตัวประเทศเล็กๆจะแย่เพราะฉะนั้นอย่าตอบโต้เขาแสวงหาความร่วมมือมากกว่านะครับทางฝั่งเวียดนามนะครับทรัมป์มีการพูดถึงเวียดนามด้วยนะครับผู้นำเวียดนามตอนนี้ก็คือพลเอกพิเศษโตเลิมนะครับโตเลิมหรือโตลิมผมอ่านไม่แน่ใจนะฮะ เสนอว่าจะลดภาษี การสินค้าสหรัฐ และเพิ่มการนำเข้าเพื่อเลี่ยงภาษี สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ พร้อมบอกว่าการสนทนาระหว่างสองฝ่ายระหว่างสหรัฐกับเวียดนามเนี่ยมีประสิทธิภาพมากถือว่าจะเป็นการแบบว่ามีโอกาสที่จะลดข้อต่อแบบว่ากำแพงภาษีเร็วๆนี้และอาจจะมีพบกันแบบ face to face นะครับ ก็ยังไม่แน่ชัดว่าภาษีจะลดไปขนาดไหนเพราะตั้งแต่สมัยแรกที่ทรัมป์เป็นผู้นำเนี่ยบริษัททั่วโลกก็ย้ายฐานการผลิตออกจากจีนไปที่เวียดนามเพื่อเลี่ยงภาษีกันเยอะแล้วนะครับก็ต้องมาดูว่าเกมต่อรองเป็นยังไง แต่ผลที่เกิดขึ้นในระยะสั้นเลยก็คือพอมีข่าวว่ามีการเจรจาเนี่ย บริษัท อย่าง Nike หรือ Lululemon ในอเมริกานะกลายเป็นว่าตลาดหุ้นอเมริกาปรับฐานแรงวันศุกร์ แต่ Nike อย่างเงี้ยกลับมาปิดบวกได้ Lululemon กลับมาปิดบวกได้ เนื่องจากว่าเวียดนามเนี่ยเป็นแหล่งผลิตรองเท้าและเสื้อผ้ารายใหญ่นะอย่าง Nike เนี่ยแบรนด์เขา ฐานการผลิตนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ผลิตจากเวียดนาม Adidas ผลิตจากที่เวียดนามก็ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Lululemon ก็ไม่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อนะครับ เจ พี Morgan มีการปรับมุมมองเศรษฐกิจสหรัฐครั้งใหญ่บอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐกำลังจะเข้าสู่ recession ปีนี้แน่ๆในขณะที่มองว่า global recession ความเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอย อ่าของโลกนะเพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ คาดการเงินเฟ้อในสหรัฐจะพุ่งสูงสูงขึ้นโดยปรับตัวคาดการ Core พี ซี อี นะครับหรือว่าเงินเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยขึ้นเป็น สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือโหบวกขึ้นมาเยอะมาก เฟดจะโดนบีบให้ลดดอกเบี้ยจากการเกิด recession ภายในเดือนมิถุนายนนี้และอาจจะลดทุกการประชุมไปจนถึงสิ้นปีเลยก็คือลดอีกประมาณสี่ครั้ง และความเสี่ยงเรื่อง stagflation กำลังสูงขึ้นเรื่อยๆนี่คือมุมมองของ เจ พี Morgan ไทยเราเป็นยังไงบ้างนะครับตอบรับยังไงบ้าง ก็ล่าสุดเลยนะครับแถลงจากเว็บไซต์ ไทยกอฟ ดอท จีโอ ดอท ที เอช นะนายกก็บอกว่าตั้งคณะทำงานเรื่องนี้มาตั้งแต่วันที่หกมกราคม แล้วก็จะส่งรองนายกคุณพิชัย ชุนหวชิระไปเดินทางไปเจรจากับสหรัฐในสัปดาห์นี้ที่จะถึงนะครับ ก็เน้นย้ำว่าสหรัฐ ไม่ใช่แค่เป็นเรียกว่าเป็นตลาดหลักแต่ว่าเป็นพันธมิตรพันธมิตรทางเศรษฐกิจระยะยาวนโยบายที่จะเสนอไปนะครับก็คือจะนำเข้าพลังงานอากาศยานรวมถึงสินค้าเกษตรจากสหรัฐเพิ่มขึ้น รวมถึงบอกว่าจะสร้างความร่วมมือกับกลุ่มที่มีบทบาทในระบบประชาธิปไตยระบอบประชาธิปไตย ร่วมกันในทางพื้นภาคอ่า Southeast Asia ส่งเสริมการลงทุนของไทยในสหรัฐนะครับพร้อมลดเงื่อนไขการนำเข้าที่เป็นอุปสรรคอ่ะอันนี้ก็คือแถลงจากตึกไทยคู่ฟ้าเขาบอกว่าอ่ะก็มีการเตรียมตัวอย่างต่อเนื่องแหละ ก็ว่ากันนะครับ เราเห็นตลาดหุ้นสหรัฐปรับฐานลงมาเนี่ยค่อนข้างลึกนะ ผมดูสถิติให้ เมื่อวันศุกร์นี้ดาวโจนส์ลบลงมา สองพันสองร้อย จุด นี่ถือเป็นการดิ่งดักสุดนะในช่วงนับตั้งแต่โควิดตอนปี สองพันยี่สิบ และเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของการมีตลาดหุ้นสหรัฐเลยนะครับที่ดาวโจนส์ลบเกิน หนึ่งพันห้าร้อย จุดสองวันติดต่อกัน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย วันศุกร์ลบไป ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งสัปดาห์ลบไปประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการวันศุกร์เฉพาะวันศุกร์เนี่ยเป็นการลดลงรายวัน แรงที่สุดนับตั้งแต่เดือนมีนาปี สองพันยี่สิบ ที่เกิด โควิดหรือเหตุการณ์ pandemic นะครับ NASDAQ นะครับซึ่งอัดแน่นไปด้วยหุ้นเทคโนโลยีเนี่ยวันศุกร์ลบไป ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ลงจากจุดสูงสุดเมื่อเดือนธันวามาแล้วนะตัวดัชนี NASDAQ เนี่ยประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ NASDAQ เข้าสู่ bear market หรือตลาดหมีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็มีสถิติที่น่าสนใจนะของทางฝั่งคนที่บอกว่านี่คือโอกาสซื้อหรือเปล่านะครับสถิติที่หนึ่งนะครับตลาดหุ้นสหรัฐตอนนี้ถ้า year to date หรือว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี้ยร่วงไปประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าย้อนกลับไปในประวัติศาสตร์เลยเนี่ยเปิดปีมาแล้วลบประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยโหเปิดมาเป็นร้อยปีนะลบแบบนี้ตอนช่วงสามเดือนแรกเนี่ยแค่ห้าครั้งและทุกครั้ง ตลาดกลับมาบวกได้หมดถ้าคุณถือจนถึงสิ้นปีอ่าอันนี้เป็นสถิติที่น่าสนใจอันที่หนึ่ง อันที่สองครับตอนวันศุกร์เนี่ยดัชนี วิส Index หรือดัชนีความกลัวเนี่ย พุ่งไปทำจุดสูงสุดปิดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าจุดสาม เราเพิ่งเห็นความกลัวของระดับตลาดระดับนี้เนี่ยย้อนกลับไปประมาณ สิบสอง ครั้งในประวัติศาสตร์ของตลาดหุ้นอเมริกาเลยนะโดย สิบ ใน สิบสอง ครั้งเนี่ยตลาดสามารถกลับมาบวกได้ภายใน สอง สัปดาห์ หลังจากนั้น โดยที่เฉลี่ยบวกประมาณ สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนบวก สอง สัปดาห์แล้วต่อไปมันขึ้นหรือมันลงเนี่ยแล้วแต่แต่ สิบ ใน สิบสอง ครั้งระยะสั้นก็มีบวกอยู่เหมือนกัน อ่ะคุณว่านี่คือโอกาสซื้อหรือเรายังต้องรอดูดีๆอย่างที่ Senior Minister ลีเซียนลุง เขากังวลไว้ต้องมารอดูกันนะครับ สงครามครั้งนี้ไม่ธรรมดาแน่ๆและบทเรียนจากอดีตและคำเตือนจากผู้นำสิงคโปร์บอกเราว่าต้องเตรียมตัวให้ดีถ้าอยากรู้ว่าเรื่องนี้จะจบยังไงติดตามเราได้เรื่อยๆนะครับติดตามผมได้เรื่อยๆและฝากกดติดตามกดแชร์ ให้เพื่อนๆทุกคนที่เป็นนักลงทุนได้ทราบเจอกันใหม่สวัสดีครับ